FC ข่อยมาย่างเล่นข่อยมาเจอปลาบึกน้ำโขงโลละ 100
ยอดทูเปอร์
จ้าข่อยเป็นยอดทูบเบอร์อันแม่ค้าอันนั้นฝรั่งเด้ออันมื้อนั้นฝรั่งโยนใส่บ่อจระเข้ FC บ่ตายเนี่ยว่าจระเข้บ่กินฝรั่งเข้าใจบ่อันนี้หยังนี่
อันนี้หนูจ้ะ
หนูบ้านบ่
แม่นหนูหวาย
หนูหวาย FC แม่ค้าหนูหวายเด้อเนี่ยนะ
หวาย
อันข่อยถามเจ้าแน่ผู้บ่าวคนลาวมีโสดบ่ <laughs> ข่อยสิไปจีบผู้บ่าวลาวโอ้ยข่อยก็เอาเล่นๆซื่อๆดอก
เว้าซื่อๆดอกเจ้าบ่เอาเขาดอก
เออ อันนี้อีหยังนี่ โอ้ยข่อยผู้จบผู้งามข่อยสวยเลือกได้นะ
แม่นเจ้า
เขาบ่เอาข่อยว่าแม่นหยังดอก อันนี้เทาบ่ FC เจ้ามาเด้อตลาดอันพระธาตุพนมเด้อข่อยมาย่างเล่นๆอันนี้หนูเด้อหนูก็มีเอาหนูไหมคะเอออันนี้เทาบ่แกงหนูใส่เทาบ่
บ่แล้วคนละแนว
คนละแนวเด้อเออฮู้จะกินถามแม่ค้าเบิ่งอันนี้นกนกหยังอะแม่ค้า
น้
นกเป็ดน้ำเอาไปให้หยังกิน
ำไปลาบ
เอ้ยลาบก็แซ่บขายเป็นโตบ่
ขายเป็นโตซื้อซอยแน่เหลือตัวเดียว
ลาบบ่เป็นนะ
ให้แฟนลาบให้กิน
ให้แฟนบอกโอ้ยแฟนข่อยทั่วราชอาณาจักรพุ่นน่ะ FC นกเป็ดน้ำก็มีได้เบิ่งเบิ่งมัน โอ้มันคือเป็ดบ่เป็ดกับนกผสมกันนะ
แม่น
โอ้ยปีกคือเป็ดเนาะเออแล้วขายตัวเท่าไหร่
ตัวละ 100
ตัวละ 100ค่ะ หนูกับตัวเท่าไหร่
100
หนูก็ 100นะเดี๋ยวข่อยบอก FC ข่อยมาซื้อเด้อ
บอกมา
มาซื้อมานี่อันมื้อนั้นข่อยเห็นฝรั่งตกบ่อจระเข้แหมจระเข้บ่กินเพราะว่ามันเป็นบักซีดาจังซี่ฝรั่งฝรั่งเออเดี๋ยวข่อยโปรโมทปลาบึกให้เขากันเด้อ FC นี่เด้อปลาบึกกัน นี่ค่ะปลาบึกโลละ 100นะ อีสันมีเจอหมูป่าค่ะ ฉันต่อสู้กับมันนะจนหมูตายอัดลาดเสเบิงค่อยปราบมือกว่าค่อยสู้กับหมูป่ามือเดียวดูซิออกมาเป็นตอนๆค่อยเก่งไหมดูซิเนี่ยอันนี้ค่อยอุดหนุนแม่ค้าให้เพื่อนหั่นให้ด้วย <laughs> ข่อยพันเมื่อบ้านหมูข่อยสิเน่าบ่สูบ่เน่าดอกเนาะข่อยสิใส่ตู้เย็นใส่ในรถละข่อยเดี๋ยวไปเปิดโรงแรมข่อยก็สิยัดตู้เย็นอันลืมมากกับเจ้าของโรงแรมได้กินเนาะหมูป่าก็มีเด้ออันซื้อไปกินไม่ขายเด้ออย่าสิมาหาจับกันเข้าใจบ่เขามีซ้ำนี่ละเขาเอามาขายให้กินให้สู้กินบ่แม่นธุรกิจเซิ่งธุรกิจเข้าใจบ่นี่ อันนี้ก็มีอันนี้นะบัตรอันนี้ก็เอิ้นว่าพริกไทยสด อันแม่ค้าตำเองบ่คะอันน้ำพริกเนี่ยแม่ค้าตำเองนะคะเออเพราะว่าแม่ค้าชำนาญในการตำผัว <laughs> แม่ค้ามันบอกกันตำผัวข่อยก็ตำเองเนี่ยอันอึง
FC คือเจ้าเด้มาซื้อข่อย
เออเดี๋ยวจะมาเป็น FC ข่อยเด้อ FC ขาอีสานได้ FC อ่ำคนลาวไทยกับลาวก็พี่น้องกันนี่เดี๋ยวจะต้องเป็น FC ข่อยเด้อนี่ละ FC มาซื้อหมูกับเล่าเด้อเล่าตำเก่งเนี่ยผัวเราบอกว่าตำเก่งเก่งเออนี่เห็นบอกแล้วหัวแล้วหัวเนี่ยนะเดี๋ยวซุ่มเจ้าต้องกดเขามาเป็น FC ข่อยเด้อเวลาข่อยเต้นโซ่เจ้าก็ไปกดหัวใจข่อยเด้อเออเวลาข่อยไลฟ์สดน่ะเด้อแม่ค่ะ
ข่อยสิเห็นเจ้าเสีย
เห็นตัวน้าข่อยผู้จบผู้งาม
บ่แล้วเห็นเจ้าในโทรศัพท์ข่อย
เห็นในโทรศัพท์เจ้าแล้วเดี๋ยวเจ้าต้องกดติดตามข่อยไหมนี่แล้วข่อยจิบอกเขามาซื้อหนูเจ้าซื้อเท่าเจ้าซื้อฝรั่งผู้ใดบอกว่าฝรั่งอ่ะจระเข้บ่กินฝรั่งเด้อตกในบ่อจระเข้บ่ถือกินได้เอาเจ้าเอาโทรศัพท์มากดติดตามข่อย
โอ้ยแล้วข่อยฟังเพลงอยู่
อ๋อฟังเพลงอยู่เจ้าถ่ายหน้าจอไว้เจ้าติดตามข่อยได้เวลาข่อยเต้นนะเจ้าก็ไปเต้นนำข่อยหน้าจอ แล้วก็กดหัวใจให้ข่อยได้นี่ค่ะแม่ค้าบักซีดาเด้อค่ะ FC
จ้าจ้า
อยู่แถวอันเขาเอิ้นหยังก็เหรอริมแม่น้ำโขงพระธาตุพนมบ่ตลาดหยังนี่เขาเอิ้น
แมน ตลาดนัดไทยลาวท่าพนม
ตลาดนัดไทยลาวท่าพนมมีทั้งหนูอนูมีก็
จันทร์วันจันทร์กับวันพฤหัส
<coughs> มีวันจันทร์พฤหัส
มีทุกวันจันทร์กับวันพฤหัส
มื้อนี่ข่อยมาถึงพอดี FC มาขามาเอาหมูก่อนชำระเงินด้วยไม่งั้นมึงจะโดนอีโต้แม่ค้าอันนี้อันเท่าไหร่นี่สดๆบ่จะปลูกเองบ่
บ่จ้า
โอ้ยนึกว่าปลูกเองเนาะสิไปซอยเก็บนะ โอเคเด้อ FC เอาซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวอยู่โดนบ่ได้แล้วสิถึกมีดเคียงเขาเลยปลาบึกก็มีเด้อใครอยากกินผ่านมานครพนมมาตลาดไทยลาวเด้อจันทร์ถึงวันจันทร์กับวันหยังก็
วันจันทร์กับวันหัสจ้ะ
วันจันทร์กับวันพฤหัสนะจ๊ะมาถึงวันแล้วบ่เจอสิมาว่าเอ้ยยืงตัวบ่ได้เด้อบ่ได้ตัวได้สูโอเคซ้ำนี่ก็เด้อชำระเงินตามกฎหมายก่อนสวัสดีจ้ะ